เดือดผุดๆ เจนนี่-ยิว เปิดตัวคบกันไม่ทันไร ทัวร์จอดแน่นโซเชียลค่ะ เอาละจ้า เปิดตัวกันแบบจริงจังแล้ววันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับตำรวจหนุ่มยิว ที่ก่อนหน้านี้หลายคนคงสงสัยกับความสัมพันธ์ของสองคนว่าเขาเป็นยังไงกันแน่ แต่ทางด้านของเจนนี่ก็รับว่าหนุ่มยิวมาจีบจริงๆ แต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน ยังคงเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องที่ปรึกษา ยังไม่ขยับสถานะเป็นแฟนค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการทางโลกออนไลน์ และท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก แต่แน่นอนมียินดีก็ต้องมีดราม่าค่ะ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ดราม่าในว่าที่ปรึกษาแฟนใหม่หน้าคุ้นๆ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ทัวร์ลงไม่เบาเลยเหมือนกันค่ะ